ครับ สวัสดีครับ ลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือนและเติมเงินนะฮะรับสิทธิ์พิเศษส่งท้ายปีนะครับ บอกว่าทั้งลดทั้งแจกนะฮะ มือถือ ห้าจี ฮะ หนึ่งแสนเครื่องนะครับ True เขาบอกมาทีนี้ฮะทีนี้บอกว่าขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ให้นะฮะกดเช็คสิทธิ์เฉพาะคุณนะครับ ไปดูกันครับ มาครับ กดเช็คสิทธิ์ดูนะครับ บอกว่ากดนะครับ ดอกจันนะฮะห้าห้าห้านะครับ ดอกจันนะครับ แล้วก็หนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับ แล้วก็สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ อ่ารอนะฮะ สักครู่หนึ่งนะครับ โอเค ส่งแล้วรอ เอส เอ็ม เอส นะฮะ โอเคครับ กดโค้ดไป เอส เอ็ม เอส ผมก็มาแล้วนะครับ ของ TrueMove H นะครับ ด้านบนนี้นะครับ กดเข้าไปครับ อ่า มาแล้วครับ อยู่กับ True คุ้มกว่าทั้งลดทั้งแจกนะฮะ เฉพาะคุณนะครับ เอส เอ็ม เอส ก็จะประมาณนี้นะครับ เผื่อใครเข้าไปจัดกันนะฮะ วันนี้ถึง สิบห้า มกรานะครับ สองห้าหกห้า ครับ ก็มีลิงก์ให้คลิกนะครับ ก็เข้าไปดูครับ รอสักครู่นะฮะ อ่า เขาก็จะมีให้ใส่ฮะ รับข้อเสนอที่ดีที่สุดเฉพาะคุณคนพิเศษเท่านั้น กรอกเบอร์เพื่อรับสิทธิพิเศษนะครับ อันนี้นะครับ เพื่อนๆก็ สามารถที่จะ ใส่เบอร์ของตนเองนะครับ เพื่อไปดูสิทธิ์อะไรอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองใส่เบอร์ดูนะครับ ว่าจะได้รับสิทธิ์อะไรยังไงนะฮะ เดี๋ยวผมใส่เบอร์สักครู่หนึ่งนะฮะ โอเคครับ ผมใส่เบอร์ของผมไปแล้วนะฮะ ผมก็จะกดรับสิทธิ์นะ ขอปิดเบอร์สักเล็กน้อยนะครับ กดรับสิทธิ์ครับ อ่า ขึ้นมาแล้วนะครับ รับสิทธิ์นะฮะ มีมือถือนะครับ เครื่องฟรีนะฮะ จ่ายค่าเครื่องนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบ แล้วก็ค่าบริการล่วงหน้า สามพัน บาทนะฮะ ขอเป็น ที ซี แอล ยี่สิบ อาร์ ห้า จี นะฮะ แล้วก็มี Oppo นะครับ อืม เอ เจ็ดสี่ ห้า จี นะครับ อ๋อ แล้วก็มี Moto นะฮะ จี ห้าสิบ ห้า จี นะครับ โอ้ ราคาพิเศษไม่ต้องชำระล่วงหน้าด้วยนะครับ ในราคา สี่พันเก้าสิบเก้า บาทนะครับ อ๋อ Samsung Galaxy เอ ห้าสอง เอส ห้า จี นะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องชำระล่วงหน้านะครับ จ่ายเงินไปก็ได้เลย นะครับ Redmi อ่านว่าอะไร Realme นะฮะแปด ห้าจี นะครับ อันนี้บอกว่าน่าจะ แรมสี่ รอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ชำระ ราคานี้นะฮะ อ๋อ แล้วก็ สามารถ ที่จะ รับ เครื่องได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เผื่อใครไปเลือกเครื่องนะครับ ก็ไปกดรับสิทธิ์ดูนะครับ เผื่ออยากจะหาเครื่องใหม่ก่อนอะไรแบบนี้นะครับ ในช่วงนี้นะครับ อืม โอเคครับ สำหรับ นะฮะ คลิปนี้ฮะ TrueMove H นะครับ นี่บนหน้าจอยังเปิดอยู่นะครับ ก็ เข้าไปนะครับ ที่มือถือของเพื่อนๆ ทำตามต้นคลิปนะครับ กด มาที่เบอร์นี้เลย ถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้า True อยู่แล้วนะครับ ต่อมานะครับ ถ้าเกิดเป็นลูกค้านะครับ ที่อยู่ เครือข่ายอื่นอยู่นะครับ เขาบอกว่าให้สแกน คิว อาร์ นะครับ เห็น คิว อาร์ ไหมเนี่ย เอาไหม ขยับมาสักเล็กน้อยครับ อ่า ถ้าเกิดเป็นลูกค้า อ่า ค่ายอื่นอยู่ครับ สแกน คิว อาร์ นะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ โชว์สิทธิ์รับเครื่องได้ทุกช่องทางนะครับ ก็คือสิทธิ์ที่ เอส เอ็ม เอส เมื่อสักครู่ครับ นะฮะ มี True Online ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ แชทกับพนักงานนะฮะของ at True Store นะครับ Inbox Chat นะครับ ที่ Facebook ของ TrueMove H นะครับ แล้วก็ True Shop ทุกสาขานะครับ แล้วก็ถ้าเกิดสอบถามเพิ่มเติมก็ Call and Shop นะครับ แล้วเขาก็ให้เบอร์นี้มานะครับ กดตามหมายเลขอันนี้ได้ โอเคครับ คลิปนี้นะฮะ ชอบนะฮะ คลิป โปรโมชั่น True อะไรแบบนี้นะครับ ก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เรานะครับ นี่ฮะ โอ้โห เริ่มอยากได้มือถือใหม่แล้วนะครับผม ถ้าแบบนี้ อ่า แล้วก็โปรโมชั่นอื่นๆของ True นะครับ อืม อันนี้ว่าเป็นลูกค้านะครับ True รายเดือนหรือเติมเงินนะฮะ มีอายุใช้งานตั้งแต่ สิบสอง เดือนขึ้นไปนะครับ โปรเครื่องฟรีเลยนะครับ โอ้โห นะฮะ สามารถนะครับ ไปรับเครื่องได้นะครับ มีสองรุ่นนี้นะฮะ นี่ที่อยู่บนหน้าจอที่ผมกดมาจาก เอส เอ็ม เอส นะ ที ซี แอล ยี่สิบ อาร์ ห้า เอส Oppo เอ เจ็ดสี่ ห้า จี นะครับ แต่ว่า ก็จะมี เงื่อนไขนะครับว่ารองรับเครือข่าย TrueMove H เท่านั้น แพ็กเกจรายเดือน ห้าเก้าเก้า นะครับ แล้วก็ถ้า Oppo นะฮะ เอ เจ็ดสี่ ห้า จี เนี่ย เครื่อง จะถูกล็อกหากค้างค่าชำระบริการนะครับ แล้วก็ต้องใช้แพ็กเกจรายเดือนที่ หกเก้าเก้า นะครับ เผื่อ นะครับ ถ้าเพื่อนๆหรือว่าใครนะฮะ สนใจ โปรเครื่องฟรีแบบนี้อยู่นะครับ อยากเปลี่ยนเครื่องนะครับ ก็เข้ามาดูกันนะครับ ก็อ่านเงื่อนไขกันด้วยนะครับ อันนี้ก็บอกว่า มีสัญญานะครับ ยี่สิบสี่ เดือนนะฮะ ก็จ่ายภาษีค่าเครื่องนะครับ แล้วก็ลูกค้าต้องชำระ ค่าบริการล่วงหน้าเหมาจ่าย ก่อนถึงกำหนดนะครับ อ่า มอบสิทธิ์มือถือ ห้าจี รุ่นที่กำหนดนะครับ เฉพาะลูกค้าที่ได้สิทธิ์เชิญเท่านั้นนะ เพียงชำระ ภาษีมูลค่าเพิ่มและใช้ True ตามที่กำหนด พร้อมนะฮะ รับแพ็กเกจ True ไอ ดี Plus จำนวน สองหมื่นห้าพัน สิทธิ์นะครับ มูลค่าสูงสุด แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเลยทีเดียวนะฮะ หรือรับสิทธิ์ซื้อเครื่องในราคาพิเศษ โอ้ รวม หนึ่งแสน สิทธิ์นะครับ อ๋อ อันนี้เนี่ย บอกว่า เริ่มนะฮะ แคมเปญนี้นะครับ สามธันวาหกสี่ ถึง สิบห้า มกราหกห้า นะครับ ก็ไปลองกด นะครับ โค้ดคูปองดูนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้ารายเดือนนะฮะ หรือเติมเงินอยู่แล้ว แล้วมี อายุใช้งานตั้งแต่ สิบสอง เดือนขึ้นไปเนี่ย ผมว่าโปรโมชั่นแบบนี้นี่ สุดยอดเลยนะครับ แบบว่าให้ส่วนลดนะครับ ทั้งตัวเครื่องด้วย แล้วก็แพ็กเกจที่เราใช้อยู่ด้วยนะครับ ก็เผื่อใครอยากเปลี่ยนเครื่องช่วงนี้นะ ผมว่าเป็นโอกาสดีเลย อ๋อ มีโปรโมชั่นผ่อนด้วยนะ กับบัตรเครดิต ที่ร่วมรายการอยู่นะครับ ผมให้ยาวๆเลยนะ สี่สิบแปด เดือน อ่า บริการส่งนะครับ คอนแทคติดต่อนะครับ อืม โอเคครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ คร่าวๆ ลำดับแรกครับ เช็คสิทธิ์กดให้ได้ เอส เอ็ม เอส แล้วก็เข้ามา ใส่เบอร์นะครับ ดูสิทธิ์ของเราก่อนนะฮะ สำหรับแคมเปญนี้นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้นะฮะ ลาไปก่อนนะฮะ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เรานะครับ วันนี้ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม